สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบ้านที่มีโมเดลชื่อว่า Mermaid โอเค ชื่อน่ารักนะ เดี๋ยวหลังเนี้ยขนาดเนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดจุดห้าคูณสาม แล้วก็สูง สามจุดห้า เมตร เดี๋ยวจะพามาดูก่อนว่า detail นอกบ้านเนี่ยจะมีอะไรบ้าง โอเค ตัวนี้เราใช้เป็นไม้เชอร่า ด้านนอกหมดเลย แล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นกรอบอลูมิเนียมให้นะ แล้วก็จะมีไฟกิ่งตรงนี้สองดวง เหมือนเดิมแล้วก็จะมีล็อกได้ ตรงนี้ล็อกได้ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านให้นิดนึงสำหรับ step เดินขึ้นไป ส่วนตัวฝ้าเนี่ยเราใช้เป็นแบบว่าเป็นฝ้าระบายอากาศหมดเลย เดี๋ยวพามาดูด้านหน้า อันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นหลังที่สองแล้ว แล้วก็เอามาลงข้างบ้าน เพราะว่าเขาจะทำเป็นเหมือนให้เป็นห้องแม่บ้าน ทำได้ทั้งครัวด้วย ที่พักแม่บ้านด้วย แล้วก็เหมือนเป็นห้องซักผ้าห้องอบผ้าอะไรแบบเนี้ย ก็คือจบเลย หรือว่าถ้าภาษาไทยเรียกง่ายๆคือครัวนอก เราจะมีให้หน้าต่างตั้งแต่ตรงนี้ แล้วข้างบนก็จะเป็นบานฟิกนะ มีแสงเข้าได้ มีไฟกิ่งให้สองดวงตรงนี้เหมือนกัน เดี๋ยวมาลองแผนดูรอบๆบ้านกันว่ากว้างยาวยังไงบ้านหลังเนี้ยใช้ฉนวนกันร้อนแบบ อี พี เอส ไม่ลามไฟ ใส่ให้ทั้งหลังเลย โคตรเย็นอะหลังคาบ้านหลังเนี้ยใช้หลังคา single roof ทนความร้อน ฝนตกไม่ดัง และสีสวยด้วย เดี๋ยวให้น้องปีนพาขึ้นไปดูนะ
เราเข้ามาดูข้างในเลยว่ามีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนอะไรบ้าง เข้ามาข้างในเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ บ้านหลังนี้แบ่งเป็นสามส่วน ห้องแรกเข้ามาจะเจอห้องโถง ห้องโถงอันนี้ค่ะ สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะ อันนี้ห้องถัดไปนะจะเป็นห้องเก็บของหรือว่าจะเป็นห้องเมดห้องแม่บ้านนั่นเองค่ะ ที่เราทำลูกค้าสั่งเอาไว้ก็คือทำเป็นชั้นที่สองเอาไว้เก็บของได้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็น เป็นห้องแม่บ้านหรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เหมือนกันค่ะด้านล่างที่เราให้เนี่ยก็คือจะเหมือนกันก็คือปูพื้นกระเบื้องแล้วก็ปลั๊กไฟสองจุดนะคะแล้วก็ส่วนของไฟเนี่ยเราจะให้ห้องนี้ทั้งหมดสี่ดวง ส่วนฝ้านะคะจะเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังตัวหน้าต่าง บานเปิดแบบนี้ค่ะสวยมากเลย ตามมาเลยค่ะเป็นห้องถัดไปนะคะห้องนี้ ตัวประตู จะเป็นขนาดแปดสิบนะคะ คูณสองเมตรอ่ะเรามาดูข้างในได้เลย ห้องนี้ค่อนข้างโปร่งค่ะลูกค้าแจ้งว่าอยากทำเป็นส่วนของห้องครัว ประตูหน้าต่างก็เหมือนเดิมนะคะตัวหน้าต่างจะเป็นตัวหน้าต่างสั่งตัดจะเป็นบานเปิดค่ะบานเปิดผลักออกเนาะทั้งสองบานฝั่งนี้เลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราจะทิ้งปลั๊กเอาไว้ให้ทางที่คุณลูกค้าต้องการคือปลั๊กฝั่งนี้หนึ่งจุดแล้วก็ด้านข้างอีกสองจุดเผื่อทำครัวค่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะตรงนี้เป็นกระจก บานสไลด์ค่ะเพื่อให้ลมเข้าลมออกนะคะแล้วก็ส่วนของ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานเราก็ได้ทำการต่อน้ำทิ้งเอาไว้ให้แล้วค่ะ ผนัง ทั้งสองฝั่งคือฝั่งด้าน ซิงค์ครัวนะคะกับ ฝั่งที่จะทำกับข้าวเนี่ยฝั่งนี้เราจะปูกระเบื้องเต็มไปยันสุด ด้านบนเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะประตูหน้าต่างอลูมิเนียมอันนี้เราจะสั่งตัดหมดเนาะเราไม่ได้ใช้เป็นตัวสำเร็จแล้วมาใส่นะคะส่วนพื้นเนี่ยค่ะก็เหมือนเดิมเพื่อการทำความสะอาดง่ายเราจะปูเป็นกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องครัวเนาะค่ะ ฝั่งนี้ก็จะทิ้งปลั๊กเอาไว้ให้แล้วก็ฝั่งนี้ห้องนี้จะทิ้งไฟไว้ให้สามดวงค่ะด้านข้างนะคะจะปูด้วย สมาร์ทบอร์ดลายเซาะร่องค่ะหลังนี้ลูกค้าแจ้งว่าอยากปูแบบแนวนอนจะทำให้บ้านเนี่ยยิ่งดูกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ชอบบ้านหลังนี้ Mermaid ของเราอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันที่ home buri นะคะ อ่ะยังไม่ตัดต่อ เขาไม่ให้จบ